สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยไทย7สีในประจำวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มแข่งขันบ่าย 2:30 นเป็นต้นไปนะครับ นัดนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างสไนเปอร์โกริตะมวยไทย จะพบกับยอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทย ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 136 ปอนด์ เป็นทางฝั่งไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือไทยสจเปียกอุทัย จะพบกับแสงเทียนเอกเมืองนนท์ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 113 ปอนด์เป็นทางฝั่งเป็กกระเป๋าริงกี้จะพบกับเพชรนพเดชมวยไทย และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 137 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างน้องบิวจิตเมืองนนท์จะพบกับสมิงเดชบางมัดคลองตันนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทย7สีฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อก 2 ให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ 0857938437 นะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทเล็กๆนะครับ มาดูฝั่งทางด้านสไนเปอร์กันก่อนครับสไนเปอร์โกริตะมวยไทยหรือสไนเปอร์กระเป๋าริงกี้ออุดุดรครับหรือเจ้าอังกอร์เพชรหนึ่งเดียวสอเทียนชัยตัวดินเดียวกันนะครับนักชกวัย 19 ปีครับสูง 162 เซนติเมตรมวยจากอำเภอแก้งค้อจังหวัดชัยภูมินะครับผลงานฟอร์มหลังของสไนเปอร์ครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองยิม จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าทานศิราเพชรภูผาและก็หลังสุดแพ้คะแนนให้กับยอดอัจฉริยะท็อปเฟรี่ยิมนะครับที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานช่วงหลัง 3 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ไป 1 นะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นยอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทยนะครับหรือยอดคลาสสิกรถสวยจ่าเจตหรือเจ้ารถดีนะครับนักชกดาวรุ่งวัย 15 ปีสูง 162 เซนติเมตรมวยจากอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ผลงานฟอร์มหลังของยอดคลาสสิกรายนี้มีแพ้น็อกที่ 3 ให้กับจอมแก่นสอเดชพันธ์นะครับที่อ้อมน้อย จากนั้นก็แพ้คะแนนให้กับเพชรอาวุธกิ๊กพราม7ที่อ้อมน้อยหลังจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าประเสริฐชัยปอ ปากิจยิมครับที่ตะวันนาเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่ดูสะดุดสะดุดนะครับคู่เปิดของรายการครับคู่นี้พิกัด 101 ปอนด์นะครับสดกับเก่าเลยครับเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านสไนเปอร์นะครับรายนี้เป็นมวยขวาดักเตะดักต่อยนอกได้ในเหนียวแน่นกระดูกดีประสบการณ์สูงก่อนนี้ผลงานฟอร์มนี้สดนะครับชนะตลอดเพิ่งจะสะดุดในไฟหลังสุดรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เกียรติเพชรส่วนผู้ชกทางด้านเจ้ายอดคลาสสิกรุ่นน้องครับรายนี้ก็หนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับเป็นประเภทเดินได้ถอยเป็นดักเตะดักต่อยในมีตีสู้ยอดคลาสสิกรายนี้เป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆนะครับทักษะมวยนี่ใช้ได้แต่ว่าลูกหนักลูกแรงเป็นรองครับ ยอดคลาสสิกโดนเจ็บๆนี่ต้องเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีนะครับถ้าสัดดุ้งหรือจักกะจี้นี่ก็เสร็จได้เหมือนกันรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ FA Group นะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าสไนเปอร์นะครับรุ่นพี่ครับรายนี้ครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีครับเจ้าสไนเปอร์แกมีลูกหนักมีลูกขู่นะครับหมัดศอกอันตรายครับแล้วเข่าในก็ดูแข็งแกร่งมีจับมีขวางมีเด้งมียัดครับโดนต่อโดนทีต่อทีหัวจิตหัวใจลูกบู๊ลูกดุดันนี่ดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าสไนเปอร์โกริตะมวยไทยมองด้วยชนะเจ้ายอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทยนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก136 ปอนด์ครับมาดูฝั่งทางด้านไทยกันก่อนครับไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือไทยสจเปียกอุทัยครับนักชกวัย 24 ปีสูง 168 เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของไทยครับรายนี้มีชนะที่2เพชรศักดาบวนสุรินทร์นะครับที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์จากนั้นมาชนะที่1ครับเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์และก็หลังสุดนี้เข้ามาเมืองกรุงครับมาชนะคะแนนเจ้าเพชรอุบลสอเทียนชัยที่ช่อง 7 เมื่อเดือนกรกฎาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็น เจ้าแสงเทียนเอกเมืองนนท์นะครับหรือเจ้าเทียนชัยนะครับนักชกวัย 22 ปีสูง 174 เซนติเมตรมวยจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าแสงเทียนครับรายนี้ก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกทางภาคใต้นะครับเริ่มจากชนะที่1เจ้าโอมาดโคริลอฟนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับในศึกสิงห์ป่าตองจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรพญาไทแสงมรกตครับที่หาดใหญ่สงขลาและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้น็อกที่2ให้กับเจ้าครานบรางเทามวยไทยนะครับนักชกจากไอร์แลนด์นะครับในศึกป่าตองไฟไนท์ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มที่เคลื่อนไหวอยู่ที่รอบนอกก็มีชกกับต่างชาติบ้างคนไทยบ้างสับกันไปนะครับไฟนี้ก็กลับเข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้งคู่ที่2ของรายการเวทพิกัด136 ปอนด์คู่นี้ทางเดียวกันนะครับซ้ายเจอซ้าย มวยประเภทซ้ายดุดันนี่อยู่ทางฝั่งทางด้านไทยนะครับเป็นมวยอาวุธแรงครับไทยนี่เตะขาต่อยหมัด แล้วก็รำหักลำโค่นดีครับไทยรายนี้แกซ้ายอันตรายแล้วก็หนักทุกลูกนะครับผลงานฟอร์มหลังของไทยครับไม่ว่าจะเป็นภูทรหรือเมืองกรุงนี่ชนะตลอดช่วงนี้ไทยนี่อยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจครับไทยนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยส่วนช่วงทางด้านเจ้าแสงเทียนครับรายนี้เป็นมวยซ้ายทรงฝีมือครับตั้งรับเก็บกันรูปร่างดีครับรายนี้ดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดูใช้ได้แสงเทียนแกเป็นประเภทซ้ายจัดจ้านนะครับวงนอกแข้งเนี่ยดูจะวางแม่นนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเป็นรอง แสงเทียนยกต้นๆเนี่ยผิวแน่แต่จะผิวได้ขนาดไหนก็ต้องมาดูกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์ป่าตองบวกสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ภูเก็ตนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าเจ้าแสงเทียนจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับ คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมมองชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าไทยนะครับ มวยฟอร์มสดครับกำลังมั่นใจครับไทยแกคิดได้ทำได้นะครับระยะหลังนี่แหมซ้ายแกนี่ฉมังดีเหลือเกินครับเตะขาเจาะยางเช็คช่วงร่างนะครับเจาะร่างสลับบนไทยนี่ขวาวัดระยะนะครับแล้วซ้ายนี่จิ้มหน้าจิ้มท้องรุ้งลำตัวครับโดนต่อโดนทีทีดอกต่อดอกนี่ดูว่าจะหนักแรงกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับออกฉบับฝั่งทางด้านเจ้าไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมดูว่าชนะเจ้าแสงเทียนเอกเมืองนนท์นะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัด113ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าเป๊กกันก่อนครับ เป๊กกระเป๋าริงกี้หรือปตท.ทองทวีนะครับนักชกวัย20 ปีสูง165เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเป๊กครับมีชนะที่4ราชันสอสมนึกนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องที่ช่อง7แล้วก็หลังสุดนี่เจอของหนักของแรงต้านไม่ไหวครับแพ้น็อกที่3ให้กับดาวินชี รักกี้บันเทิงนะครับที่ช่อง7เมื่อสิงหาคม68ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเป็นรุ่นน้องครับนี่ก็คือเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับหรือเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็ก4พลัง นักชกวัย17ปีสูง174เซนติเมตรมวยจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ผลงานฟอร์มหลังของเพชรนพเดชนะครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้ายอดกันชนะนครศรีที่อ้อมน้อยจากนั้นไปชนะคะแนนเจ้าเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาชนะที่4เดชพานุสอพงมรครับที่ช่อง7เมื่อเดือนกันยายน68ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานนี่โชว์ดีนะครับชนะมาตลอดเลยนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ก็เป็นประเภท สดกับเก่านะครับแล้วก็ซ้ายกับขวานะครับมวยเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเป็กนะครับรายนี้เป็นมวยซ้ายชนตื้อครับบูสู้เขาในแข็งแกร่งเป็กนี่ประเภทแกร่งทั่วแผ่นเลยครับนอกได้ในเหนียวนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ย จะดูเป็นรองนะครับเป็กดีกีก็แชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 นะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกที่101นะครับส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าเพชรนพเดชครับรุ่นน้องครับรายนี้ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีครับสูงยาวเดินได้ถอยเป็นนะครับวงนอกก็เก็บกันบางโต้ส่วนวงในก็มีจับมีล็อกนะครับรายนี้ดูครบเครื่องคล่องเลยครับเจ้าเพชรนพเดชนะครับอาวุธดีนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายด้วยช่วงนี้ผลงานดีครับไร้พ่ายชนะมารวดเลยนะครับ รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่นพเดชมวยไทยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคู่รองของรายการถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยแน่นอนครับตามข้อมูลดูว่าเจ้านพเดชจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ถ้าชอบประเภทมวยซ้ายไฟเตอร์ดุดันก็เจ้าเป็กแต่ชอบประเภทมวยหนุ่มแน่นหนุ่มสดรูปร่างดีก็อยู่ทางฝั่งเพชรนพเดชนะครับ คู่รองของรายการครับเมื่อเปลี่ยนกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรนพเดชนะครับได้รอยได้ใหญ่ครับรายนี้เบสิกเพลงแข้งซ้ายหน้าขวาหลังนี่ทำงานดีนะครับเข่าในเพชรนพเดชมีจับมีขวางใกล้ๆมีศอกสลับด้วยเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีเนี่ยลูกเล็กลูกใหญ่น่าจะมีผลนะครับคู่รองของรายการออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยมองด้วยชนะเจ้าเป๊กกระเป๋าริงกี้ หรือเป๊กปตททองทวีนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก137 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านน้องบิวกันก่อนครับน้องบิวจิตเมืองนนท์หรือน้องบิวสิทธิ์ป่าโอนะครับนักชกวัย19 ปีสูง175 เซนติเมตร มวยจากอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผลงานฟอร์มหลังของน้องบิวครับรายนี้มีชนะคะแนนโฟกัสPK วออภิญญามวยไทยนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นก็ไปชนะคะแนนเจ้ายอด ET ปตททองทวีครับที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายและก็หลังจากนั้นครับมาชนะคะแนนเจ้าสมรักน้อยมวยเด็ด789ครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคม68ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มน้องบิวนี่สดมากนะครับชนะมารวดส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นสมิงเดชบางมัดคองตันนะครับหรือสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนักชกวัย24 ปีครับสูง175เซนติเมตรมวยจากอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของสมิงเดชครับรายนี้ก็มีชนะที่2ฮวนเดวิดลีออสนะครับในรายการ RWS ไฟนั้นก็โดนนับแล้วก็กลับมาชนะน็อกนะครับหลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับเมื่อมิถุนายน 68 และก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับเมื่อสิงหาคม 68 ที่ผ่านมาในรายการ RWS นะครับผลงานฟอร์มหลังส่วนใหญ่ของสมิงเดชก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการ RWS ในรูปแบบ 3 ยกนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทใหญ่นะครับพิกัด 137 ปอนด์ครับประเภทสดกับเก่าอีกคู่หนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งทางด้านน้องบิวนะครับรายนี้เชิงดีครับดักเตะดักแทงเก็บการบังโต้หลักเหลี่ยมนี่ใช้ได้น้องบิวนี่ได้หนุ่มได้สดนะครับเป็นมวยที่ยืนมวยสวยนะครับสองแข้งสองกาดเลยครับขวาได้ซ้ายดีช่วงนี้ฟอร์มสดจีจาก8ริ้วเลยนะครับน้องบิวเนี่ยเวลาเจอมวยซ้ายประเภทซ้ายจัดจัดซ้ายหนักซ้ายแรงเนี่ยก็ดูว่ามีชะงักแล้วก็มีคิดหนักเหมือนกันนะครับน้องบิวรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับส่วนผู้ชกทางด้านสมิงเดชรุ่นพี่รายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายครับแข้งในวางแม่นศอกงัดศอกฟันอันตรายนะครับสมิงเดชรายนี้ซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับเก่าเกมฝีมือเชิงดีแต่ว่าร่างกายแล้วก็ความสดนี่จะเป็นรองนะครับผลงานฟอร์มหลังของสมิงเดชนี่ดูจะ ลุ่มๆดอนๆนะครับไฟนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งแล้วก็หาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่1ชัยวัฒน์ที่อุบลราชธานีนะครับคู่เอกนำรายการดูจากรูปร่างโครงสร้างนี่ดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับเป็นมวยที่รูปร่างโครงสร้างดีด้วยกันทั้งคู่ คู่เอกนำรายการครับสดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ เมื่อเปลี่ยนเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าสมิงเดชนะครับรายนี้เก่าเกมกระดูกดีประสบการณ์สูงสมิงเดชนี่แกเตะซ้ายจิ้มซ้ายครับแข้งนี่หนักแรงนะครับแล้วก็หมัดศอกอันตรายมากๆคือสมิงเดชนอกจากฝีมือเชิงที่ดูดีแล้วแกจะมีอาวุธรับโดยเฉพาะศอกนี่หวังผลได้ตลอดนะครับระยะประชิดศอกงัดศอกฟันนี่อันตรายมากๆโดนต่อโดนทีต่อทียืดเยื้อมากยกถ้าสมิงเดชไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยมองดูว่าด้วยความเก๋าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเควกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าสมิงเดชบางมัดคองตันหรือสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมมองดูว่าชนะเจ้าน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยไทย7สีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่1ของรายการครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านสไนเปอร์โกริตะมวยไทยครับนอกได้ในแกร่งลูกดุดันแล้วก็ อาวุธเนี่ยประเภทหนักแรงครับมองดูว่าลุ้นทั้งเกมสั้นแล้วก็เกมยาวครับมองว่าชนะเจ้ายอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทยส่วนคู่ที่2ของรายการนี้ออกชอบไปทางฝั่งมวยฟอร์มสดอย่างไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือสจบิวไทยครับรายนี้ซ้ายอันตรายครับรำหักรำโค่นดีเข้าเบรกเข้าทำนี่ออกเป็นชุดมองว่าชนะเจ้าแสงเทียนเอกเมืองนนท์นะครับส่วนคู่รองของรายการออกชอบทางฝั่งมวยฟอร์มสดอย่างเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย1คือได้หนุ่มได้สดด้วยร่างกาย2ได้ในเรื่องของรูปร่างโครงสร้างช่วงชกที่ดูจะได้รอยได้ใหญ่แล้วช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจครับมวยกำลังขาขึ้นครับดีวันดีคืนมองว่าชนะเจ้าเป๊กกระเป๋าริงกี้แล้วก็คู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านสมิงเดชบางมัดคองตันครับรายนี้ซ้ายหนักซ้ายแรงเก๋าเกมแล้วก็นิ่งรัดกุมซ้ายนี่อันตรายมากๆแข้งก็หนักแรงแล้วก็ระยะประชิดมีอาวุธรับศอกงัดศอกฟันนี่อันตรายมากๆวันนี้มองว่าชนะเจ้าน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทย7สี ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแฟนมวยชอบใครชอบมวยคนไหนนี่ก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับก็ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ